นี่น่าจะเป็นการดู vlog ครั้งแรกของเราปะ
ใช่
vlog ของใคร
ซีนุนิวครับ
ไปสมุยเราไปดูกันเลยจ้า
ไป ในไลน์
เออไม่เคยเห็น mood นี้เนาะ อ่า
โอ้ยหวานหวานนะ
โอ้ยร้อนอ่ะ เนี่ยร้อนมาก
โอ
โอ้โห
้
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวนะเขาบอกเราว่าเดี๋ยวมีอีก
การมัน จัดการเสียก่อนเลยค่ะคนแรก
ให้มันเว้ย
เอ้ย
พอเรียนแบบ
เราจะขี่ไป เกาะพะงันนะครับ ก็ค่อนข้างไกลนะต้องขี่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม
ก็จะมีพี่ พี่ปีโป้นะครับคอยนำทางให้เราแล้วเราก็จะไปกันสามคัน นั่นพี่เขาจะคอยนำทางอยู่นะจ๊ะ
อืมแบบนี้ดีเนาะ